พี่น้อง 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 เลาะเบิ่งพี่น้อง โอ้ ต้นหมากแซว หมากแซว หมากมี่ บ้านใหม่พี่น้อง บ้านนาเพียงใหม่ เฮามาเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิอ้อมไปทางใดพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวอ้อมไปทางนอกพี่น้อง ไปทางนี้ แล้วจั่งไปทางนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องอ้อมทางพุ้น ไป รถแก่ดิน มาพี่น้อง มาทางพี้ เก็บบรรยากาศรอบบ้านให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้อง นานๆ ได้เข้ามาทีพี่น้องเอ้ย นานๆ เข้ามาที หม่องนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาหาซื้อของเก่าตะกี้ เดี๋ยวนี้บ่ได้มาเหิงแล้ว จนเขาเป็นบ่าวเป็นสาวเบิดละ ยายนั่งเล่นบ่ยาย พักผ่อนเนาะยายเนาะ <laughs> ครับ ยายพักผ่อน ยายเว้า ตำสาดบ่ อ๋อ เอาผือตำสาด นั่น บ่ได้มาเหิงหลาย เพิ่นปลูกเฮือนอยู่พี้แล้วพี่น้องเอ้ย สร้างเฮือนอยู่พี้แล้ว บ่ได้มานาน นานแสนนาน จนคนใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาว โอ้ หัวหน้าไปทางใดเนี่ย เลาะ เลาะ เลาะเล่นเอ้ย เอาให้ เอาให้ โอเค โอเค ไป เลาะพี่น้อง เลาะต่อ เลาะต่อ เบิ่งบรรยากาศ เฮือนคน เฮือนหลังนี้ก็ยังโบราณอยู่นะพี่น้องเอ้ย เฮือนยังงามอยู่ ก็มียังหลายอยู่ บรรยากาศบ้านนอก เป็นหมู่บ้านใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นตำบลพี่น้องเอ้ย อันนี้ผมพาเลาะทางนอกพี่น้องเอ้ย โซนทางนอก ลงไปทางนี้ก็มีเฮือนคนนะพี่น้องเอ้ย นี่ ไปอูนทางนี้ ไปบ่อว่าพิษ ไป อ้อมทางนี้ ต้นหูกวาง บ่มีโรงเรียนนี่ สงสัยเขาตัด โอ้ มีแล้ว เจอแล้ว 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 นี่ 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 เออ นี่ นี่
ได้อยู่
ได้ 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 ถ่ายอยู่นี่เนาะ เจออยู่นี่พี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว สมุนไพร เออ นี่ไง ต้นหูกวาง ลง ลง ลงพี่น้อง นี่แหละหมากมันใส เออ เก็บ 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 เก็บ
เออ แบบนี้แม่นเนาะ คือกันกับอันนั้น